ดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ ช่องที่วิเคราะห์ดวงตีความอ่านความหมาย ถอดรหัสชีวิต เลอะเทอะ <laughs> คิดเป็นชีวิตก็เปลี่ยน คิดไม่เป็นชีวิตก็เท่าเดิม ว่าเราเกิดมาสู้ สู้แต่เป็นสเปิร์มแล้ว ทุกวันนี้ทุกคนก็สู้ แต่ต้องสู้ด้วยความเข้าใจนะครับ คนบนโลกทุกวันสู้กับใจตัวเองครับไม่ได้สู้อย่างอื่นเลยสู้กับใจตัวเองทั้งนั้นเลย นะครับถ้าท่าน เข้าใจตัวเอง รู้ศักยภาพของตัวเองและทำอะไรได้ด้วยตัวเอง รักตัวเองให้เป็นแล้วท่านจะมีความสุขนะครับ วันนี้มาเปิดไพ่ คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับประจำวันที่พฤหัสที่10อะไรแล้วล่ะ พฤหัสที่19ประจำวันที่19ธันวาคม2567นะครับมา ชมกันครับ หยิบใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ที่7ที่8ที่9ใบที่10ลุ้นกันตัวโกะนะครับ ดูว่าสถานการณ์ของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับในรอบ7วันนี้ของท่านนะครับ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่พระเลยนะครับ The Hierophant ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไพ่พระก็ถ้าโดยรวมๆคือก็ดวงมันก็นิ่งๆอ่ะไม่บวกไม่ลบ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีจากที่เคยเป็นนะครับ ไพ่พระเป็นไพ่ใหญ่นะครับตามด้วยคิงดาบนะครับอันนี้มาเครียดแล้วเริ่มแล้ว เดวิล เนี่ยธรรมะกับอธรรมเนี่ยชัดเจนเลยธรรมะกับอธรรมเนี่ยตีกันวุ่นเลยเนี่ยธรรมะอธรรม สี่ดาบนิ่งๆ10เหรียญนะการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับดีถือว่าดีนะครับถึง10เหรียญ4ไม้เท้า2ถ้วย7ไม้เท้า5ถ้วย แล้วก็ คิงถือถ้วยนะครับ เบี้ยว เบี้ยว ตรงหน่อยครับ ไพ่ใหญ่นะครับไพ่ใหญ่ก็คือ Hierophant ไพ่พระแล้วก็ The Devil ไพ่ซาตาน ธรรมะธรรม พฤติกรรมพร้อมนะครับดูภาพรวมก็จะเห็นนะครับ Devil แหละไม่สบายตาสุดแล้ว มันเป็นเรื่องของจังหวะเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของสถานการณ์ก็ได้นะครับ Devil เนี่ย มันคือสิ่ง ไม่ค่อยดีทั้งหลาย ไม่ค่อย สร้างสรรค์ประเทศชาติ <laughs> ก็ Devil เป็นไพ่ซาตานเป็นไพ่ด้านมืดมืดด้านที่ไม่ดีนะครับไพ่พระเนี่ยขาวสะอาด วิ้งวิ้งเลยครับ เมื่อขึ้นเป็นไพ่พระนะครับอย่างที่บอกตัวแรกขึ้นมาเป็นสถานการณ์ของท่านมันนิ่งนะครับตัวที่สองมันเป็นดาบนะครับก็คือว่า นิ่งแต่ข้างในไม่นิ่ง ภายนอกดูนิ่งดูสงบดูแบบใจเย็นแต่จริงๆไม่นี่พร้อมด้วยอารมณ์เนี่ยอารมณ์ที่พร้อมจะพลิกได้ตลอดเป็นทั้งดีทั้งร้ายได้ตลอดนะครับเก็บตัวนิ่งๆอยู่กับตัวเองอยู่นะครับซึ่งเป็นไพ่นี้เมื่อควรเก็บตัวไม่ควรไปร้านเหล้าไม่ควรไปผับบาร์อะไรที่เราไม่เคยไปแล้วเราไปเราจะซวยนะครับ เจ็ดไม้เท้าเรื่องการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีนะครับเจ็ดไม้เท้ากับสี่ไม้เท้า สบายๆครับหากินหาเลี้ยงตัวเองได้ยังอยู่สบายอยู่นะครับการงานถือว่าในเกณฑ์ดีแล้วก็มีไพ่ใหญ่คอยช่วยหนุนนะครับ การเงินมี10เหรียญนะครับ10เหรียญก็ เยอะนะ10เหรียญอาจจะเป็นเพราะ ครอบครัวก็ได้ครอบครัวอุดคอยเกื้อหนุนจุนเจือท่านอยู่นะครับ ดูจุดที่เป็นฐานเป็นตัวล่างเป็นตัวส่งผล นะครับ ต่อมาเรื่องความรักก็ขึ้นไพ่พระ และขึ้นเดวิลด้วย ธรรมะเลือธรรมจะแยกกันไม่ออกอ่ะคือ Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของคน ที่เจ้าเล่ห์เพทุบายหรือก็ พร้อมจะโกงพร้อมจะแบบเอาเปรียบได้ทุกเมื่อพร้อมจะหักหลังได้ตลอด นะครับ ไพ่พระมันเป็นไพ่ของคนที่นิ่งๆรู้เท่าทันอะไรบางทีก็นิ่งไม่พูด จนเกินไปมันก็เกิดความเสียหายนิ่งเกินไปก็เกิดความเสียหายนะครับเมื่อความรักมันมีทั้ง Devil มีทั้งไพ่พระนะครับก็ อาจจะมาในมาดพระก็ได้ Devil อะ มาดดีนิสัยดี หล่อเหลาเอาการปากหวาน ก้นเปรี้ยว ถือมีดไว้ข้างหลังเตรียมแทง เพราะฉะนั้นความรักนะครับถึงสองถ้วยคุณจะเจอคนที่ถูกใจแต่มันอาจเป็นแค่เดวิลมันแค่ความพึงพอใจ ในด้าน นะครับ ปะทิ้งๆกันตรงนั้นนะครับ ก็ไม่มีอย่างอื่นคิงถ้วยก็นิ่งๆ5ถ้วยในความรักมันไม่สมหวังอยู่แล้ว อย่างเมื่อวานผมเจอ รุ่นลูกแหละรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยแหละ โอ้ คุยกับผมเมาแล้วตั้งแต่4 ทุ่มจนบ่าย 2โอ้ยคุณแม่เกิดมา ทีมชาติหรืออยากกินให้ติดทีมชาติเลยมั้งนะ นั่นแหละครับ นั่นคือ Devil นะครับ Devil นะครับอยู่ในช่วงของ อารมณ์มันมึนเมาหรือไม่ก็ เป็นอะไรที่เขาประชดอะความรักเขาอะไม่สมหวังที่ผมเล่าให้ฟังที่น้องเขา กินบ้าคลั่ง4 ทุ่มจน2 โมงเช้าเนี่ยไม่ใช่2 โมงเช้าเดี๋ยวบ่าย 2เนี่ย เกิดจากความรัก อกหักถูกทิ้งอะไรเงี้ย แล้วกินเหล้าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้ ช่วยให้ลืมๆหลับๆไปนะครับแต่ ความทุกข์ที่มันฝังอยู่ใจอ่ะ ถ้าคุณไม่ขุดมันออกมาทิ้งยังไงมันก็อยู่ในนั้นนะครับเหล้ามันก็ช่วยได้แค่ผ่าเผลอผิวเผินนะครับ นี่พูดถึงเรื่องความรักนะครับความรักเดวิล มันจะ เรื่องนั้นเรื่องเดียวมันไม่คิดเรื่องอื่นหรอกน้อยมาก หรือไม่ก็ผลประโยชน์ถ้ามีผลประโยชน์มันก็ร่วมคบด้วยตามใจด้วยบ้านรวยอ่ะชอบเลยดิบ้านรวยเนี่ย นะครับความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ถึงก็ดีมากนะครับมีเดวิลอ่ะมันแย่มันบอกเป็นตัวตนของคนได้อย่างคิงดาบเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่นิ่งๆขรึมๆนี่เอาจริงนะแต่เที่ยวไปหยอดเขามั่วซั่วนะครับเอาจริงให้ความหวังเขาที่เขาเอานะ คิงถ้วยก็เป็นผู้ชายใจดีนะเป็นพ่อไม้ก็ได้เป็นคนทุ้มๆนะครับอันเนี้ยก็ เชยชักช้าไม่ทันการนะไม่สมหวังความรักอีก นะต่อมามาดูเรื่องสุขภาพนะครับโรคซึมเศร้าปวดหลังกระดูก โรคเกี่ยวกับช่องท้องมดลูกภายในทั้งหมดของผู้หญิงผู้ชายนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำวันที่19นะครับวันที่19 ธันวาคม 2567 นะครับมีอะไรสงสัยสอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับ ท่านที่ทักทายกันเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็บอกแล้วว่าช่องนี้เป็นของท่านนะครับมันจะเติบโตมันจะประสบความสำเร็จได้มากได้น้อยมันก็ขึ้นอยู่ที่ท่านก็คือคนดูนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผลงานผมจะดีหรือไม่ดีผมก็อาจจะไม่รู้ด้วยตัวเองถ้าท่านไม่ได้บอกนะครับ ก็อยากให้ท่านทักทายมาบอกมาว่าโอ้ขึ้นมาก็เลอะเทอะแหละ <laughs> นั่นแหละแสดงความคิดเห็นมางั้นผมก็รับได้นะผมก็ เข้าใจครับเลอะเทอะ คือจะไปดูอะไรที่สะอาดสะอาดเกลี้ยงเกลาก็ต้อง นะ อาจจะหาช่องอื่นดูนะครับแต่ถ้าดูช่องผมผมเลอะเทอะตลอดอะผมไม่มีสะอาดสะอ้านหรอกผมก็เลอะเทอะของผมตลอดแต่ถ้าจะมาดูคราวหน้านะก็เตรียมผ้ามาเยอะด้วยจะได้เช็ดจะได้หายเลอะเทอะ <laughs> ก็ขอบพระคุณ อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณเปิ้ลทั่วไทย ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่ ทุกท่านให้กำลังใจนะครับ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมใหม่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจวิธีการดูอะไรเท่าไหร่แต่เดี๋ยวดูไปก็เข้าใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามาชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อ ให้ช่องมันเติบโตเปิดการมองเห็นให้คนเห็นเยอะๆ ผมได้ช่วยเหลือคนเยอะ คุณก็เปิดทางให้คนอื่นได้ช่วยเยอะได้ทานได้บารมีทั้งคู่นะครับได้เราทั้งคู่นะครับ นี่คือทานบารมีนี่คือตั๋วเดินทางสำหรับโลกหน้าของเรานะครับที่เราต้องมี นะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระดับสูงเบื้องบนช่วยประทานพลังงานบริสุทธิ์เพื่อปรับสมดุลให้สังขารกับทุกท่าน ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปรับสมดุลให้สติปัญญาสมองท่านคิดดีคิดเร็วทำอะไรก็ขอให้สุขความสำเร็จ นะครับ มีแสงแห่งบารมีนำทางนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ